โอเค บทที่2ครับ ผู้นำที่ไม่เต็มใจเล่น พวกยิวใช้ชีวิตตุลัดตุเลไม่มีหลักแหล่ง อยู่นี้ถึง400ปี ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็หอบหิ้วพระเจ้าของตนไปด้วย สิ่งที่หอบหิ้วเอาไปนั้นคือหีบไม้ใบใหญ่ใบหนึ่ง ภาษาอังกฤษเรียกว่า Ark นะครับ เหมือนเรื่องนั้นที่มี Raiders of the Lost Ark ไออะไรอะหนังล่าสมบัติอินเดียนาโจนภาคหนึ่ง Ark ตัวนี้ก็คือหีบพันธสัญญานะครับ เรียกว่า Ark หีบนั้นสลักรูปเทวดามีปีก อันเป็นรูปของเทวดาซึ่งคอยปฏิบัติบูชาพระเจ้าอยู่บนสวรรค์ และดูเหมือนจะปิดทองหรือหุ้มทองเอาไว้อย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อตั้งที่พักลงที่ไหน ก็กางกระโจมขึ้น แล้วตั้งหีบนั้นไว้ในกระโจม เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับสังเวยพระเจ้าที่นั่น พระเจ้าของพวกยิวในขณะนั้นจึงเป็นพระเจ้าแบบกระเป๋าหิ้ว สะดวกแก่การที่จะเดินทางไปได้ทุกแห่งที่พวกยิวต้องการจะไป ชีวิตแบบนี้ออกจะถูกโรคสำหรับวงตระกูลของอับราฮัม เพราะปรากฏว่าเมื่ออายุคนละมากๆมีอายุคนละมากๆกว่า100 ปีขึ้นไปทั้งนั้น เมื่ออับรามมีบุตรชื่ออิสฮัก และอิสฮักมีบุตรชื่อยาโคบ ยาโคบมีบุตรชายอีก12 คน คนหนึ่งชื่อโยเซฟ เวลาก็ล่วงไปถึง400 ปี พอถึงเวลานั้นความอดอยากนะครับ อย่างยิ่งก็เกิดขึ้นในดินแดนที่พวกยิวท่องเที่ยวทำมาหากินอยู่ ชนหลายเหล่าที่อยู่ในดินแดนนั้นรวมทั้งพวกยิวด้วย ก็เริ่มอพยพไปสู่อียิปต์ทางด้านลุ่มแม่น้ำไนล์